ความลับของรพช.ตอน ลอร์ดวอลเดอมอร์ครอบครอง
เนี่ยแหละทุกคนชีวิตรพชก็เนี่ยแหละมีกันอยู่แค่นี้ <laughs> วนไปโค้ชที่ไหนจะสวยขนาดนี้ ตึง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  ตึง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 
แล้ว
วันไหนแต่งหน้า
ไม่
จะไม่ถ่าย
เวลาเดินเข้าห้องก็แบบว่า มีอะไรให้ฉันบ้าง
นี่
เราแบบ
คุยนางฟ้า
ง่วงหมดแล้วเอาเวนเจอร์ทั้งวัน
วันนี้ก็เป็น day one นะคะ วันจันทร์เดี๋ยวเราจะ ไปลาแล้วก็ไปตรวจคนไข้ที่ ER กัน มันยังไง โอ้ดูกระเป๋าชีไหนมาอวดใกล้ๆสิ ต้องมีไอ้นี่เหรอกระเป๋าใส่ด้วยเหรอ
ใช่ให้พ่อแม่มันดำสกปรก
โอ้โหว้าว คือขนาดสองอันเนี้ยเท่าขนาดกระเป๋าข้างหลังแล้วอะ
ไหลอย่างเงี้ย
โอ้ยลาบูบู เอ้ยแต่น่ารักจริง เธอจุ่มได้ตัวดีจังวะ เตรียมเซตแล้วหนึ่ง ก็เมื่อกี้ไปเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนแบบขูดแบบว่าหนองหรือเชื้อที่มันแบบดูติดเชื้อเยอะอะไรเงี้ยจากบริเวณแผลกดทับ ซึ่งของคนไข้มันเป็นเกรด4ก็คือลึกไปถึงกระดูกแล้วอะก็คือขูดขูดขูดเอาเชื้อที่มันแบบดูติดเชื้อออกนะคะ ก็เรียกว่า debridement bedside ทำข้างเตียง เดี๋ยวอันนี้เราจะไปดูเคสที่ห้องฉุกเฉินต่อ อาหารเช้าเราช็อตวันนี้นะคะนำเสนอเมนูรพช อันนี้คือไข่ลวก ไข่ลวกสามฟอง20 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้ อร่อยมาก ราคากันเอง มีคนให้ความรู้น้อง ใจดีเวอร์พี่ลูกกอล์ฟสอนน้อง ตึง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 
ล้างตาเลยจะเอากูเทิร์นเดี๋ยว
ก็เป็นไงล่ะมื้อกลางวันที่โรงพยาบาลเราก็กินด้วยกันมีอยู่แค่นี้
พบกันอยู่สองคน
พบกันอยู่สองคนนะคะ
อีกคนนึงหนีไปขึ้นโรงงานเนี่ย
เออใช่อีกคนนึงมาวันพุธ
วันพุธฉันก็ไม่อยู่
อ๋อเหรอคุณพุธไม่อยู่เหรอ
วันพุธฉันไป
ไปรับ
เป็นพยาบาลฝันค่ะ
รับจ็อบเก่งมากนะคนเนี้ย คือบ่นว่าเหนื่อย แต่ว่าวันหยุดที่ไม่ได้อยู่เวรที่เนี้ยก็คืออยู่เวรที่นู่น เพราะว่าไปรับจ็อบไว้
สนุกกับการทำงานค่ะทุกคน
เก่งมาก
ถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อย เพราะชีวิตรันด้วยมันนี่
ใช่แฟนก็ไม่มีนะ
แต่ต้องซื้อลาบูบู ไม่มีแฟนแต่ต้องซื้อลาบูบูก็เลยต้องใช้เงิน
ถ้ามีแฟนก็จะอยู่กับแฟน โสดนะ เนี่ยบอกกับ
โสดนะโสดนะ
เขาก็ยังแอบมาจะ2 ปีแล้วยังไม่มีแฟนเลยเศร้าว่าน่าสงสารอ่ะ
เนี่ย แล้วฉันก็กลับมาแหละเป็นแก๊งสาวโสดทำไมล่ะจะบอกว่าวันนี้นะคะคุณยายของลูกกอล์ฟทำอาหารมาให้ค่ะถ่ายไม่ทันกินหมดเร็วอร่อยค่ะก็เนี่ยแหละทุกคนชีวิตรพช.ก็เนี่ยแหละมีกันอยู่แค่นี้ <laughs> วนไปแล้วตอนนี้ก็คือทำเป็นอัดคอนเทนต์นะจริงๆก็คือให้น้องอะล้างจาน
รีเนียน
<laughs> นี่นะคะทุกคน ห้องอาบน้ำเด็กแล้วทำไมฉันต้องทำเสียงแบบนี้ และนี่ก็คือห้องคลอด
อันนี้ก็คือผี
<laughs> ฉันอุตส่าห์ไม่พูดคำนี้ โกสปะคะ
ไม่ใช่โกรธค่ะ
โกสที่ไหนจะสวยขนาดนี้ตึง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  ตึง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 
อีกแล้ว
ก็พักเที่ยงเราก็จะมาทำคอนเทนต์ ก็คือ ฉันทำบัตรประชาชนหายสรุปก็คือบัตรประชาชนหายจริงหาทุกที่ไม่เจอก็เลยเดี๋ยวจะมาทำบัตรใหม่ บัตรประชาชนเดิมอะหน้าตาโอเคไม่ยมนะมารอลุ้นว่าบัตรใบนี้จะเป็นยังไง คือน้อยมาก ทุกคนดูรูปฉันอะ แก เต้าหู้อะ บัตรก่อนอะสวยฉันรู้สึกว่าหน้าฉันแบบไม่เต้าหู้ไม่โอเค <laughs> นางสาวเต้าหู้เดี๋ยวเราจะมาจุ่มลาบูบูปะ
ใช่ลาบูบู
ลาบูบูอันนี้คือลงไปมาแล้วแล้วมันเป็นตลาด
นานในขนมต้มของอำเภอบางบานมั้ง
งาน
เราก็ไม่ใช่คนบางบานหรอกเรา
กองจุ่มเต็มเลย
วันนี้ลงเวรแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินเฮ้ย
มันก็วนกันอยู่แค่นี้สวัสดีค่ะ ฉันชอบความหันไปแล้วก็อ้าวพี่แคท
นครบางบาน
เต็มเลย
มีโดเรมอนด้วยเบอร์หนึ่งู
เฮ้ยลาบูบ ทุกคนหมูย่างน่ากินมาก อุ้ยอันนี้แมลงทอดน่ากินเหมือนกันอันนี้4ไม้ค่ะแล้วก็2 2
เรามองไว้แล้วว่าเราอยากกินอะไร
บางอ่ะคนหอยทอดอันนี้น่ากินมากดูดิ ก็วันนี้เป็นวันอังคารนะคะเช้าเดย์2เดี๋ยวไปลาวกัน ก็ตอนนี้4 โมงแล้วนะคะวันนี้ไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งเท่าเมื่อวานจริงๆเมื่อวานอะตอนตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็นอะค่อนข้างยุ่งมากเลยนะคะก็มีเคสมาเรื่อยๆแต่วันนี้โอเคเลยนะแต่รู้สึกช่วงนี้ป่วยบ่อยมากแค่นอนดึกนอนไม่เป็นเวลาหรือบางทีนอนน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบป่วยอะไรเงี้ยปวดหัวจี๊ดๆแต่ไม่ขนาดไมเกรนนะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้คือเราจะกลับบ้านแหละก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันแล้วก็พักผ่อนนะคะ มากินคนเดียวจบๆ นี่นะคะก็มากินปอประทีป คิดอะไรไม่ออกก็มาปอประทีป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพุธแล้วก็คือ day 3เปิดเช้าวันนี้ด้วยการมาลาวแล้วก็อันนี้ญาติคนไข้ให้มานะคะ เราไปลาวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปอัลตราซาวด์ต่อจะเป็นวันที่คนท้องมาอัลตราซาวด์เมื่อเข้ามาถึง ER สิ่งแรกที่คุณเจอก็คือของมีประโยชน์ ใช่ไหมคะอินชาร์จของมีประโยชน์ที่อินชาร์จซื้อไว้ให้ก็คืออะไร ฉ่ำแล้วลูกกอล์ฟก็ซื้อมาให้อีกอะไรอะโกโก้เหรอเมื่อเช้าเพิ่งกินไว้มองไปแก้วนึง
ไม่เลยจัดหนักไว้ทำงานเต็มที่
เป็นไงล่ะ ขนมเพียบคุยเลยไม่ทำจะมาทำอะไรแต่ว่าเออกินไหนวะ กลับมาในห้องเรียบร้อยกับสภาพแบบอยู่บ้านมาก ดูผมฉันก็มากินข้าวกลางวันกันนะคะ ด้วยความที่ขี้เกียจขับออกไปข้างนอกนะ ก็เลยสั่งมา ซึ่งแบบว่าพี่ๆห้องยาเขาจะชอบสั่งร้านนี้อยู่แล้ว นี่ก็เลยบวก1ไปนะคะ นี่คือยำมาม่าทะเลที่ถูกต้อง
เดี๋ยวราดน้ำสักนิด สูดสุดปากสุดปากแล้วหนึ่ง น่ากินเวอร์น่า eat มาก
ไม่รู้ทำไมตอนเด็กๆแอมแทบไม่ค่อยได้กินยำเลยนะ แต่พอยิ่งโตขึ้นนะแอมยิ่งชอบกินยำอะแต่ว่าเป็นคนที่ไม่กินเผ็ด ก็เลยเวลาสั่งยำก็จะแบบสั่งยำแต่ไม่เผ็ดเลย ไม่ใส่พริกเลยค่ะ ทุกคนก็จะแบบเอาจริงดิ ยิ่งโตยิ่งค้นพบว่าจริงๆแล้วการทำงานและมีความสุขอะก็คือการทำงานเพื่อเก็บเงิน เพื่อไปซื้อขนมและอาหารที่เราชอบกิน แล้วพอได้กินเราก็จะมีความสุขชีวิตมันแบบ simple ขึ้นเรื่อยๆเนาะทุกคน นี่นะคะ และมื้อเย็นวันนี้ของเราจุกๆ ให้ทายว่ากินกี่คน ติดผล
หน้าคิ้วโล้นมากทุกรอบ
วันไหนแต่งหน้า
ไม่ถ่าย
จะไม่ถ่าย
คิ้วก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเราจะตัดใส่อยู่ดี
ไม่ดู
บ่นแต่ว่าไม่ฟัง Day 4วันนี้วันพฤหัสเดี๋ยวไปทำงานกัน อาหารรพชอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อไข่ลวกกันทุกคน ไข่ลวก3ฟองราคา 20 บาทเท่านั้น ล็อก target และร้านเดิมรพชนะคะ ซึ่งคุณป้าบอกว่าไข่หมด แต่ว่าจะปีนรั้วไปซื้อไข่ข้างๆมาต้มให้ น่ารักเวอร์รพชโอเคไป ER ก่อน จังหวะช็อตตึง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 
เดี๋ยวทั้งคลิปมั้งเพลงเนี้ย
ทุกคลิปก็เห็นหน้าเธอก็จะเป็นตึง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 
ควรจะพูดแต่ละเวนอะเราห่างกันบ้างเหอะช่วงเนี้ย
ไม่ได้เพราะมีคนจิ้นคู่เราเยอะนะคอมเมนต์เขาพูดว่าอะไรไหนอ่านดิ
บ้าบ้า ขำมากคือเขาอะก็มาเม้นประมาณว่าพยาบาลลูกกอล์ฟคราวเนี้ยดูไม่เก่งไม่แข็งไงเท่าคราวก่อนเนี้ยได้เจอหมอสวยแบบนี้พยายามให้น้ำหยดหินแบบว่าทุกวันเลยอย่างเงี้ยในใจฉันแบบ
น้ำหยดลงหินทุกวันหินบอกว่า
พอก่อนหินมันไม่ต้องหยดแล้วหินเปียก ไม่ได้หินก้อนหินเปียก
แต่ว่าเราเป็นคู่จิ้น
หรอมีกันอยู่แค่นี้ต้องรักกันไว้
จบ ถูกสาเหตุที่ยังคบกันต่อเพราะรู้ความลับเยอะเกินไป
รู้ทุกอย่างเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยเมาส์กันดีกว่า
ใช่ค่ะทุกคนไปทำงานก่อน
ความลับของรพช.มีอีกเยอะฉันจะเอาออกให้หมด ฮอกวอตส์ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ลอร์ดวอลเดอมอร์กำลังครอบครองตอนเนี้ยดูเวอร์มากเลย
คือคนอะคาดหวังอะนะสมกับที่เราคาดหวังปะไหนตอบไปสิ
บอกเลยทุกคนต้องรอ episode หน้า ความลับของรพช.ตอน ลอร์ดวอลเดอมอร์ครอบครอง
ไปเรื่อยป่ะคนไทยแบบเนี้ยคนไทย
ตอนนี้ถ้าลงไปปุ๊บอะ หลายๆคนก็บอกว่าให้ลูกกอล์ฟไปพบจิตเวช
<laughs> ซึ่งข้างในคอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยแต่พูดไปเรื่อย
ไม่มีอะไรเลย
inner ก่อน
เจ๊แอม
inner ฉันขำแน่เลยว่ะเฮ้ยทำไมคลิปนี้มันดูง่ายแต่มันยากสุดแล้วอะ
งานหนักมาก
ที่พี่ไปออกหน่วยอ่ะหนู มาดู
เอ้า ก็ยังงงกูไปไหน เย็นนี้มากินข้าวกับเพื่อนค่ะนัดเพื่อนไว้โอ้ extrovert เวอร์เปล่าค่ะ extrovert ตัวปลอม เป็นร้านราเมงของอยุธยาที่อร่อยมากชื่อชูอินเซน สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่บอกว่าไม่มีเพื่อนนะคะวันนี้พามาเจอเพื่อนแล้ว
เป็นคนที่หนึ่งค่ะ
เย้ เป็นคนที่สอง ทำไมไม่พูดอ่ะ
คนที่สาม
ตัดภาพมาของหวานแล้วของหวานที่อยากได้ก็คือลาบูบูค่ะ อันนี้คือเขาขายเหรอ อุ้ยไอตัวนี้ลูกกอล์ฟเพิ่งจุ่มไปเท่าไหร่อ่ะขอดูหน่อยได้ปะกี่บาทหรอ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะคือญาติเอาน้องมาตรวจแต่ว่าญาติถือลอตเตอรี่มาก็เลยเป็นไงต้องซะหนึ่งเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
สองใบ
อุ้ย12 ล้าน
มันคนละตัวเลขกันไง
เอา
ก่อนดูก่อนดูเลขกันก่อน
อย่างนี้นะทุกคน รวยๆฮะ ไม่เดี๋ยวยายเหนื่อยนี่เราถือให้
ล่าสุด
เยอะมาก หลังต้องหลังต้องตรงด้วยลูกก็
อายให้แม่อายค่ะ
หลังตรงหนูต้องหลังตรงก่อน ตรงเชิดเชิดแล้วคออย่างนี้เลิศเลิศมาถึงว่าพี่สาว อ่านเดิน
ตึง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  ตึงตึงตึง
แบบเวลาเดินเข้าห้องหนูก็แบบว่า มีอะไรบอกฉันบ้างนะ
นี่
ชอบ
ได้หรอ
ตัวแม่ เราก็เป็นตัวแม่ของโรงเรียนหรือเปล่า เพราะว่าทุกวันนี้แม่หนูเรามาทำงานแม่หนูนี่เลย
นี่ซื้อลิปใหม่มาค่ะ และกับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะโอ้โหฉ่ำต้องขอบคุณใครคะ คุณยายของน้องลูกกอล์ฟนะคะ
แล้วดูฟิวพริก อาหารเบาๆ
เบาๆปะมีแต่ผักเอาอะไรมาอ้วน
โลด้วย
เออ
แค่ปากอ่ะไม่
มีแต่ผักค่ะเอาอะไรมาอ้วนเอ่ย
กินค่ะนี่นะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้หัว
ไก่เห็นไหมอันนี้ดูไก่อะไรนะนี่ไก่
แล้วมันเปื่อยๆนิดนึง
มันใช่มันนิ่มๆอ่ะชอบเลยนิ่ม
อะไรว่าตุ๋นตุ๋น คือถ้าใครอยากจะกินแบบเหมือนเรา ต้องมาโรงพยาบาลอ่ะ
ต้องเข้าหา
ใช่
ต้องติดลูกกอล์ฟ
เออลูกเขยค่ะ
ถูกค่ะ
ไม่เอาค่ะพี่หลานเขยคุณยาย
ใช่อ่ะถูกใช่ มีคนถามว่าน้องลูกกอล์ฟสดไหม
กอไก่ล้านตัวเลย
กลับไป
เราเด็กล้านตัว
สดสดอร่อยแต่ว่ามีทั้งนี้
แต่ไม่มีมาจีบที อะไรดีเนาะ สเปคคืออะไรถอดเสื้อ ถอดเสื้อคือเข้าเลย
ให้มันเหมือนไป
เอะอะเอะอะแล้วถอดเสื้อลงสาวลงสาว
เออ
พร้อม
ทำยิ้มไหนลองทำหน้าบึ้งดิทำหน้าบึ้งแบบกดแบบใครละคนหนึ่ง
คนบิ้วคนบิ้ว
เออเอาใหม่
เฮ้ยอันนี้ไม่หมดเลย นั่นแหละ แทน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  นี่นะคะ ไม่ต้องมีผู้ชายมารอรับ เรามีหมามารอรับ รู้เลยเหรอบอลอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แป๊บนึงรอ รอก่อน เจ็ดเจ็ดเจ็ด วันนี้วันอาทิตย์คือยุ่งมาก เมื่อเช้าก็คือ refer เคส stroke fast track เป็นแบบขาข้างขวาแขนข้างขวาอ่อนแรง แล้วก็ชักมานะคะ ก็คือเป็นเคสด่วนรีบ refer ไป ตอนนี้ก็ เพิ่งไปราวเสร็จ คนไข้ค่อนข้างเยอะนะทุกคน โอ้โหแม่ สภาพ เอ้ย เดี๋ยวฉันต้องไปอาบน้ำก่อน ก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเที่ยงแล้วทุกคน คือเมื่อกี้มีเคสด่วนใช่ไหม ฉุกเฉินคนไข้ชัก แล้วก็ขาขวาแขนขวาอ่อนแรงอะไรเงี้ย ก็สรุปคือสงสัยเป็นเหมือน stroke fast track เนาะ ก็เป็นเหมือนแบบสงสัยเส้นเลือดสมองตีบอะไรเงี้ย ซึ่งระยะเวลาเร็วมาก มาแบบ 2-3 ชั่วโมงมาเลย ก็คือต้องรีบส่งไปแบบ fast track รีบมา emer อะไรเงี้ย แล้วก็มีคนไข้เอาถ่ายเป็นมูกเลือด แล้วก็ไป round ward ไปต่างๆนานานะคะ ก็นี่แหละเพิ่งเสร็จเที่ยง สภาพก็คือแบบ จืดเวอร์ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ หน้าอำเภอของรพชนะคะ ก็คือจะมากินข้าวแหละ แต่นึกขึ้นได้ว่ามีเคสน้องเด็กทารกอ่ะ4 เดือนแบบว่าถ่ายเหลวเนาะ แล้วก็มีมูกเลือดอะไรเงี้ย คือคิดว่าน่าจะแพ้นมวัวแหละถ้าจากอาการเนาะ ทีเนี้ยญาติอะเหมือนจะแบบไม่สะดวกมาซื้อเปลี่ยนนมนู่นนี่นั่น ก็เลยตัดปัญหาเดี๋ยวมาดูให้เอง ซึ่งหมอก็พอจะรู้บ้างว่ายี่ห้ออะไรที่มันเหมาะสำหรับแพ้นมใช่ปะ แต่เอาจริงๆไม่เคยมีประสบการณ์ซื้อนมผงเลย ก็เดี๋ยวไปดูคร่าวๆก่อนละกันว่าพอจะมียี่ห้ออะไรไหมของซูเปอร์หน้าอำเภอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันด้วยทุกคนไป ก็คือ เยอะมาก นมผงเยอะมาก เดี๋ยวค่อยๆไป หลังจากที่ฉันอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ให้ทายว่าอะไร มีเคสค่ะ แต่หิวใจเวอร์ เพื่อนมาจากกรุงเทพ เพื่อนซื้อมาฝาก โกโก้ชาเลียนเฟรนส์ ไม่มีสปอนนะคะ แต่ชอบมาก ขอหนึ่งปืด โอเค ลุยต่อ อุ้ยอร่อยมากเลย โอเค เดี๋ยว ไปทำงานกันครับ แรงมาก เวรนี้ยังไม่ยอมให้ฉันจบง่ายๆแกจะตี 1แล้วนะคะ ก็มีเคสคนไข้แบบว่าเรียก EMS ออกรับเหนื่อย แล้วเมื่อกี้น้องพยาบาลโทรมาว่าที่ซีนก็คือเหนื่อยมาก ออกซิเจนต่ำมาก น่าจะต้องใส่คิ้ว นั่นแหละทุกคน ก็เดี๋ยวกำลังกลับโรงพยาบาล เดี๋ยวเราจะไปเตรียมใส่คิ้ว refer โอ้ยอยากลงเวรสวยๆวันอาทิตย์แน่เลย ยังยิ้มได้
อุ้ย เออ
เวนนางฟ้า
ง่วงอ่ะเหมือนเราเอาเจอทั้งวัน
โอ้แหมแล้วทั้งวันคืออเวนเจอร์คือไม่ใช่เวรนะไปเที่ยวค่ะแล้วก็กลับมาขึ้นดึกค่ะ
วันนี้วันที่16
เฮ้ยลูกหมอเรามีเรื่องต้องลุ้น
อีกแล้ว
ที่ถามเรื่องว่าพรุ่งนี้เธออยู่เวรไหนเพราะมันคือวันที่16หวยจะออกใช่ไหม
อืม
ก็มันมีเรื่องต้องลุ้นเธอซื้อไว้กี่ใบ
เหมือนคนเจอก็5 ใบแล้ว
ห้าใบเลยเหรอซื้อไว้สองค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำเราแบบไปทำงาน4 โมงเอาอย่างนี้4 โมงอยู่สักบ่าย 3:30เราจะมาหา
โอเค
มาลุ้น
หรอพรุ่งนี้ทำฟันอะ ถามเธอแบบฉันลืมว่าเธอทำฟัน รอลุ้นกันรอลุ้นกันพี่เอาซื้อหวยไหมคะ
เพื่อ
พี่ไม่ได้ซื้อเลย โอ้ยงั้นพี่เอาไม่ได้ลุ้นแล้วเรามีลุ้นกันหลายใบแต่ไม่เคยถูกเลยนะ
คือหมอแอมบอก